สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือรูป สะพานกลับรถหรือว่ายูเทิร์นเกือกม้ายกระดับนะครับ อยู่ที่ลำลูกกา อยู่ที่คลองห้านะครับ ตอนนี้เขา เปลี่ยนเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแล้วเนี่ยแก้รถติดนะครับ ถ้าทำสะพานข้ามเนี่ยมันได้ฝ่ายเดียวแก้รถติดไม่ได้แบบนี้นะครับ แบบหนองปือเนี่ย
ที่นี่คือ สี่แยกหนองปือนะครับ คือ รถข้างบนก็วิ่งผ่านตลอด แต่ข้างล่างนี้ก็ยังติดไฟแดงนะครับ ดูนะครับเนี่ย ดูแถวแถวนี้รถพ่วงเยอะด้วยเอ่อ รถพ่วงเยอะด้วย รถคอยไฟแดงกันเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เอ่อ รถติดไฟแดงเห็นไหมครับ ดูรถติดไฟแดงเยอะแยะหมดเลย ถนน สามสี่สี่วิ่งข้างบนแต่สามสามหนึ่งก็ยังติดนะครับ ดูครับเนี่ย ติดไฟแดง รถจำนวนมากเนี่ยติดไฟแดง ถ้าตรงเนี้ย ทำจะไม่ให้ติดไฟแดงเนี่ยต้องทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้าง รถตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้ก็จะวิ่งผ่านตลอดเวลาไม่ต้องหยุดเลยนะครับ ที่มันมีไฟแดงเนี่ยเป็นเพราะว่า รถเลี้ยวขวา แบบแบบที่กระผมกำลังจะเลี้ยวขวาเนี่ยก็ต้องติดไฟแดง ถ้าเลี้ยวขวาขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าก็จะไม่ต้องติดไฟแดงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบโบราณเนี่ยโบราณเนี่ยใช้ได้แค่ทางเดียวแต่ถ้าทำสมัยใหม่ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้างเนี่ย จะไม่ติดเลยทั้งสองฝ่ายข้างบนวิ่งตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างล่างก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีติดเลยนะครับ ครับขอบ
รูปยูเทิร์นเกือกม้าเป็นแบบนี้นะครับ สร้างได้ทุกที่ มีหลายแบบด้วย แบบนี้ก็มีนะครับเนี่ยนี่มอเตอร์เวย์เนี่ย ทางนี้ก็มีแถวแถวถนนมิตรภาพ วิธีการ ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะคนเริ่มเข้าใจถึงผลประโยชน์ของยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแล้ว เขียนรูปแบบมันออกมาแบบนี้นะครับ ปกติถ้า ทำสะพานเนี่ย มันจะได้ประโยชน์อย่างเดียวคือข้ามไปข้ามมาเขาเรียกทำทางหลักข้ามทางรอง แต่ถ้าทำทางรองข้ามทางหลักเพราะรถที่มันติดเนี่ยมันติดรถทางรองที่จะเลี้ยวขวา ถ้ารถทางรองออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายไปขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแล้วก็ข้ามแยกได้ รถทางรองจะเลี้ยวขวา ก็เลี้ยวซ้ายไปก่อนหนึ่งกิโลแล้วก็เลี้ยวมาแล้วก็เลี้ยวกลับเข้าทางหลักเลี้ยวขวาได้ รถทางหลักศรแดงๆเนี่ย จะกลับรถก็ ขึ้นมาทางนี้นะครับเนี่ยขึ้นยูเทิร์นเกือกม้าแล้วกลับรถได้ใช้ประโยชน์ได้สามอย่าง ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยใช้ประโยชน์ได้สามอย่างเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนเพราะว่าเขาทำเสาข้างๆนะครับแล้วก็เอามาวาง ถ้า ทำสะพานหรืออุโมงค์ได้ประโยชน์อย่างเดียวคือข้ามไปข้ามมาลอดไปลอดมา แต่ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยได้ประโยชน์สามอย่างคือทางหลักกลับรถได้ เลี้ยวขวาได้ รถทางรองก็ข้ามแยกได้เลี้ยวขวาได้ ต่อไปนี้คนเข้าใจแล้วนะทุกแยกที่มีปัญหารถติดเนี่ย ก็ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้างแบบนี้นะครับ เช่นถนนสามสามหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นแยกเนินโมก หนองเสม็ดเกาะโพหนองปลือ ไม่ต้องทำสะพานนะครับทำยูเทิร์นสองข้างให้รถทางรองเนี่ย ข้ามเลี้ยวขวา แล้วก็ รถทางหลักกลับรถ ยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบธรรมดา ทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเนี่ย มันก็จะลดอุบัติเหตุแล้วก็ปลอดภัย ไม่มีรถจะไม่มีติดเลยการก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนใช้เวลาก่อสร้างน้อย อ่า ฉะนั้นสมัยใหม่ทั่วประเทศไทยต้องรณรงค์ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับเพราะว่าเขามีประโยชน์สามอย่าง ย้ำอีกทีนะครับคือ กลับรถได้เลี้ยวขวาได้ข้ามแยกได้ ตรงนี้ไปดูได้นะครับที่ลำลูกกาเนี่ยแยกคลองห้าตอนนี้เขาเขาทำแล้วเพราะถ้าทำแบบ ถ้าทำแบบเนี้ย
ที่นี่คือ
มันเป็นโบราณ
สี่แยกหนองปลือนะครับ
ข้ามอย่างเดียวกลับรถไม่ได้เลี้ยวขวาไม่ได้รถก็ยังติดฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ครึ่งเดียว
คือ รถข้างบนก็วิ่งผ่านตลอดแต่ข้างล่างนี้ก็ยังติดไฟแดงนะครับ
ฉะนั้นทำทำเอยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านี่ได้ประโยชน์ทุกอย่างนะครับ
ดูนะครับ
ต่อไปจันทบุรีจะเป็นต้นแบบนะครับมีที่ท่าจุ้ย ทำทางรองข้ามทางหลักเนี่ย ทุกๆสามแยกก็ใช้ยูเทิร์นเกือกม้ายกระดับเนี่ย ให้ทางรองเนี่ยข้ามทางหลักทางหลักสี่เลนวิ่งผ่านตลอดไม่ต้องปิดเลยถนนนะ วิ่งผ่านตลอดเวลาก่อสร้างไม่ต้องปิดถนน หมดสมัยแล้วครับที่จะทำสะพานกับทำอุโมงค์อ่ะเพราะมันได้ประโยชน์อย่างเดียว ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยได้ประโยชน์ถึงสามอย่าง ในเมื่อถ้าใช้งบประมาณเท่ากันเนี่ยเราเอาประโยชน์สามอย่างดีกว่าครับดีกว่าประโยชน์อย่างเดียว ถ้าทำประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยคนทั้งประเทศก็เสียประโยชน์อ่ะ ถ้าทำเกือกม้านี่จะได้ประโยชน์ถึงสามอย่างนะครับเข้าใจตรงกันนะครับต่อไปก็ร่วมกันศึกษา ให้เข้าใจถึงประโยชน์ของยูเทิร์นเกือกม้า สำคัญคือเวลาก่อสร้างไม่ต้องปิดถนนเนี่ยครับสำคัญมาก ถ้า ถ้าทำเพราะว่าทำห่างจากจุดตัดไป หนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรได้ทำนอกชุมชนได้ไม่ต้องทำในชุมชน ถ้าทำไอ้ ทำสะพาน ทำสะพานแบบนี้ต้องไปทำชุมชนตรงสี่แยกเลยชาวบ้านก็คัดค้าน
ที่นี่คือ สี่แยกหนองปรือนะครับ
ถ้าทำเกือกม้าเนี่ยทำห่างไป ได้ตั้งแต่ครึ่งกิโลหนึ่งกิโลสองกิโลถึงสามกิโล ตรงไหน ว่างก็ไปทำตรงนั้นเลยไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลยนะครับ ต่อไปนี้ประเทศไทยจะไม่มีรถติดแล้วนะครับเพราะว่าใช้ถนนไร้ไฟแดงนะครับ ไทยยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยข้ามแยกทางไฟแดง ได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ